สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายจิตรเบอร์สอนชาแผนกช่างไฟฟ้ากำลังครับ
สวัสดีครับ ผมนายจิรศักดิ์บัวพาแผนกช่างไฟฟ้ากำลังครับ
สวัสดีครับ ผมนายธินกรเฟื่องฟูแผนกไฟฟ้ากำลังครับผม
สวัสดีค่ะ นางสาวรุ่งอรุณพิมพ์สอน แผนกไฟฟ้ากำลังวิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรีค่ะ
วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอชิ้นงานที่เรียกว่าชุดฝึกนิวเมติกนะครับ ภายในชุดฝึกก็คือมันจะมี เบรกเกอร์แล้วก็ power supply ตามด้วยวาล์ว5/2 2ตัวนะครับ แล้วก็รีเลย์อีก 2 ตัว แล้ว push button switch 3 ตัว กระบอกสูบอีก 1 คู่ครับ ส่วนการทำงานนะครับผมเราจะ ดึงไฟกระแสสลับนะครับ ผ่าน safety breaker แล้วส่งไปยัง power supply เพื่อแปลงแรงดันกระแสสลับนะครับ เพื่อให้เป็นแรงดันกระแสตรง เนื่องจากชุดฝึกเนี่ยนะครับ เราใช้แรงดันและกระแสที่น้อยในการทำงานเพื่อมาควบคุมชุดฝึกภายใน นี้ครับ การทำงานนะครับเราจะ กดที่ S1 นะครับ กดที่ S2 แล้ววาล์วจะทำงานครับผม แล้ว งานที่วาล์วทำงานก็ส่งให้กระบอกสูบทำงาน ในวงจรแรกแล้วก็ เมื่อเราต้องการให้ หยุดทำงานเราก็ไปกดที่สวิตช์ S1 ครับ แล้ว กระบอกสูบจะตีกลับ ทันที ถ้าเราอยากให้กระบอกสูบทำงานอีกครั้ง เราก็กดที่สวิตช์ S2 เพื่อให้ กระบอกสูบทำงานเหมือนเดิม ครับผม ส่วนอีกวงจรหนึ่งนะครับ เป็นวงจรแบบกดปิดปล่อยดับครับผม ก็คือสวิตช์ตัวนี้ที่ยังเหลืออยู่ เรากด แล้วจะทำงาน ทันที ถ้าเราปล่อย วาล์วก็จะหยุดทำงานทันทีครับ
ต่อไปวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อออกแบบหาประสิทธิภาพของชุดฝึกนิวเมติก ที่สร้างขึ้น ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
ประโยชน์นะครับ ได้เรียนรู้การทำงานของชุดฝึกนิวเมติกนะครับ 2 เพื่อเพิ่มศักยภาพการเรียนรู้ของรุ่นถัดไปครับ
ค่ะการทำงานของชุดฝึกนิวเมติกนะคะ ใช้ไฟฟ้ากระแสสลับ ผ่านเบรกเกอร์เข้าไป power supply เพื่อแปลงกระแส ไฟฟ้า แรงดันไฟฟ้ากระแสสลับไปเป็นกระแสตรงค่ะ
ส่วน ที่มาและความสำคัญนะครับ เพราะว่า ใน โรงงานอุตสาหกรรมส่วนใหญ่นะครับ จะมีระบบต่างๆจัดตั้งขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับงานและแผนกต่างๆ เพื่อให้พวกเรานะครับสามารถ ทำงานได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพครับผมและระบบนิวเมติกเนี่ย ก็ ปัจจุบันนี้นะครับจึงมีการนำมาใช้อย่างแพร่หลายในโรงงานอุตสาหกรรมประเทศไทย และยังจัดขึ้น ในการเรียนการสอนให้กับแผนกไฟฟ้ากำลังและเมคคาทรอนิกส์ครับ และมีบุคลากรที่เข้ามาเรียนมากขึ้น เราจึงมองเห็นความสำคัญว่า เรายังขาดชุดฝึกตัวนี้ไป พวกเราแผนกไฟฟ้ากำลังจึง สร้างชุดฝึกนิวเมติกนี้ขึ้นมาครับผม เพื่อต่อยอดให้นักเรียนและนักศึกษาเนี่ยครับ ได้มี ความรู้และศักยภาพตอบโจทย์อุตสาหกรรม รุ่นต่อไปครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ